เรื้อรังบนใบหน้านะแต่ว่าเรื่องเล็กอ่ะแต่มันสำคัญกับสำคัญกับจิตใจมากเลยนะครับ
ดิฉันชื่อจันทิมาการสารนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับสิวมานานมากตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะหลังคลอดบุตรคนแรกนะคะก็ มีปัญหาสิว ไม่แน่ใจว่าเกิดจากฮอร์โมนหรือเปล่าก็ได้ไปรักษากับสถานที่คลินิกที่เกี่ยวกับรักษาสิวก็ได้ไปทดลองใช้มาหมดแล้วก็มันไม่ดีขึ้นก็ยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มาเจอ ผลิตภัณฑ์ gm วัน ของศูนย์วิจัยมังคุดไทยค่ะ ตอนแรกดิฉันก็คิดว่า ไม่ ไม่กล้าออกไปไหนแล้วเพราะหน้าตามันเละมากคิดว่าชีวิตนี้คงจะไปไหนไม่ได้แล้วทุกวันนี้ดิฉันมีความสุขมาก มีความสุขสุดๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับก็มีความสุขกับคุณจันทิมานะฮะปัจจุบันนี้ก็ รายได้เดือนละหลายหมื่นอยู่นะฮะ